สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะต้มปลานิลนะคะ ก็เอาข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงใส่ไปค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปทีละชิ้นค่ะ เอาปลานิลใส่ไปลงไปทีละชิ้นนะคะ ให้เขากระจายกระจายในหม้อนะคะ เสร็จแล้วก็เอาทัพพีกดกดปลาให้จมลงไปในน้ำ แต่อย่าคนนะคะ เพราะว่าถ้าคนแล้วเดี๋ยวจะคาว แล้วก็ปิดฝา หม้อค่ะ เสร็จแล้วก็ใบมะกรูดใส่นะคะ ใส่รากผักชีค่ะ ก็ใส่มะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวก็รอเดือดนะคะ รอเดือดแล้วเราจะปรุง ให้รสชาตินะคะ อร่อย ตอนนี้ก็ คอยดูนะคะ เปิดดูค่ะว่าเดือดหรือยัง รอให้เดือดดีๆแล้วเราค่อยเปิดฝาหม้อนะคะ การต้มปลานะคะ ต้มยำปลานี่ก็อย่า เอาทัพพีไปคนนะคะ ถ้าเกิดเขายังไม่เดือดดีๆ เพราะว่าจะให้ น้ำมีกลิ่นคาวได้ค่ะ การต้มระหว่างต้มเราก็หมั่นเปิดนะคะ เปิดดูสังเกตน้ำสังเกต เนื้อปลา ตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะปรุงค่ะ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ใส่พริกซอยนะคะ พริกซอยสีเขียวสีแดงลงไป แล้วก็รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราก็มีการชิมนะคะ ว่ารสชาติที่เราปรุงนี้ใช้ได้หรือยัง น้ำต้มก็มีรสเค็ม แล้วก็เปรี้ยว พอสมควรแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวไว้ตอนที่เราตักขึ้นมาเราก็จะปรุงใหม่นะคะ ให้รสเข้มข้นขึ้น รอดูให้ปลาสุกดีๆก่อนนะคะ เราก็กลับชิ้นปลาค่ะ เราก็ตักขึ้นนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สตัก ปลาขึ้นมาค่ะ ต้มยำปลานะคะของเราขึ้นมาใส่ชาม แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงนะคะ ให้เข้มข้นขึ้น
ได้ยินมาว่าแม้แต่ประธานพูดเองก็ยังต้องจ่ายเงินไม่มีข้อยกเว้น คุณนายคะโรงแรมหลงเถิงไม่ให้สิทธิพิเศษใคร
เดี๋ยวเราก็จะปรุงเพิ่มนะคะ ปรุงให้เข้มข้นขึ้นโดยการ ใส่ผักชีฝรั่ง
นี่คุณนายให้เราได้เห็นลีลารูดบัตรของหลวงหน่อย
ใส่น้ำมะนาวเพิ่มค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ
ถ้ามันเธอเนี่ยคุณนายติมาจ่ายตังค์หรือว่าเธอจะจ่าย
ใส่พริกซอยค่ะ พริกแดงจินดา สีเขียวสีแดงนะคะ ซอย
แค่ค่าอาหาร200,000ช็อตหนึ่ง ไม่มีเงินเหรอ
แล้วก็ใส่ผักชีไทยค่ะ
ไม่ถึงไฮโซไฮซอคุณนายเศรษฐีไม่มีเงินได้ไง แค่200,000เองไม่ใช่เหรอพวกว่าฉันว่าเธอนั่นแหละ
นี่ค่ะ ต้มยำปลารสแซ่บของย่าพรนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้เขามาจ่ายสิ หรือว่าเธอคิดจะให้พวกเราเพื่อนนักเรียนช่วยกันหาค่าอาหาร